สวัสดีครับเพื่อนๆครับมื้อนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ wangkham family นะครับ มื้อนี้ลูกอยากกินกุ้งเผานะครับ แต่ว่ามันหาซื้อยากกุ้งกุ้งเอ่อกามกามมันบ่มีก็เลยได้กุ้งแม่น้ำมานะครับตัวใหญ่อยู่ครับ ก็สิมาเผานะครับให้ลูกง่ายๆนะครับเผาง่าย กุ้งสดๆนะครับกุ้งแม่น้ำกุ้งขาวนะครับเนาะแต่ตัวใหญ่อยู่ก็น่าจะเผาได้ครับ นี่ครับกุ้งซื้อมาจากตลาดเตางอยนะครับเนาะแต่ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับไอ้น้อง นะครับ เป็นกุ้งขาวนะครับ ลูกก็อยากกินกุ้งแช่น้ำปลาก็บ่อยากให้กินดิบปานใดนะครับ ก็เลยเอาแบบเผาเอาดีกว่านะครับ ตัวใหญ่ดีครับ เอาไปเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดหยังก็ได้นะครับเนาะผัดกุ้งผัดอะไรนี่โอ้แซ่บ อันนี้เผาง่ายๆนะครับเผาง่ายๆนะครับ แซ่บๆนะครับ ลูกเพิ่นอยากกินนะครับ นี่ครับ กุ้งสดๆเลยนะครับ กุ้งขาวแม่น้ำเนาะ รอไฟจังหน่อยครับรอไฟกำลังเป็นถ่านครับ ไฟกำลังเป็นถ่าน รอสักหน่อยสักหน่อยนะครับเนาะ อีสานบ้านๆนะครับ พิกัดเตางอยสกลนครนะครับเออตอนนี้ยังบ่ทันกลับนครพนมครับ ยังอยู่บ้านแม่ยายอยู่ลูก เผาเผาพ่อจะเผาให้ทาน
ใส่สามตัว
เอ้ยเอาเยอะๆเลยเผาเนี่ยนั่นแหละ
สามตัวจะได้แบบละตัวและชิ้นหนึ่งจะได้แย่งกันว่าใครจะได้
เลยเอาให้อิ่มเลยลูกเอา เนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะ มีตั้งเยอะเดี๋ยวพ่อเผาให้ กุ้งย่างกุ้งย่าง
ซื้อซื้อกุ้งล็อบสเตอร์มา หมวกก็ไปทิ้งดีๆหมวกก็ไปเก็บดีๆ เราเจอให้เจอใครได้
เอาน้องพึก
อะไร ให้เจอใครได้
เอาเลยครับเดี๋ยวย่างเลยนะครับ
นี่ไม่ซื้อเองของพีช
นี่
อุ้ยเธอของแปลกอ่ะ
กุ้งแม่น้ำก็ย่างได้ครับ
แอมแกะยายแอมแกะมาจะเก็บสะสมไว้
กิโลหนึ่งก็แพงเหมือนกันนะครับ
แตกเองนะพีช
สองร้อยสี่สิบนะ
ในการนึก อ่ะ
อ่าโอเคนะครับ
ปลาเท้าไม่มีหัวอะไรยาย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเอาหัวออกอ่ะ
ดำเนินการย่างด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ตอนนี้กุ้งก็ สุกแล้วบางส่วนนะครับเนาะไอ้น้อง กุ้งย่างกุ้งเผานะครับกุ้งแม่น้ำ แซ่บๆครับอ่อนๆนะครับเปลือกบ่แข็งอันนี้กินง่ายนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวก็เอาออกไว้กันครับ ตัวที่สุกแล้ว นี่เอาสุกคักๆเลย ครับตอนนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ หอมๆพี่น้องเอ้ยหอมขนาดครับ นี่ครับ ส่วนที่สุกแล้วผมก็ตัก ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะออกไปเสิร์ฟพร้อมกันนะครับกินพร้อมกันเลย <laughs> ย่างไปก่อน ย่างให้สุกเหมือนกันก่อนครับยังหลายอยู่ครับ
ก็กินเลี้ยงให้น้องเลยแหละ
เดี๋ยว
ผู้บริตัวให้ได้กูอื่นเขียนให้
ครับเรียบร้อยแล้วครับกุ้ง
มันคันลายมือไหมมันคันเองบอก
กุ้งย่างของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับน้ำจิ้มสุกี้โอ้ยน้ำจิ้มหมูกระทะแซ่บขนาดเลยน้อง ครับ สุดยอดครับเมนูอร่อยอร่อยนะครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับด้วยกุ้งย่างแซ่บๆนะครับกุ้งแม่น้ำกุ้งขาวๆนะครับ
ฮะ
ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังนะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
เนี่ยนะ ยังยัง
ขอบคุณหลายๆที่รับ
อืม